ดราม่าอีกแล้วจ้าสำหรับกรณีเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิงได้ออกมาแฉว่ากระต่ายพรรณนิภาชีวิตกำลังจะดีมีรักครั้งใหม่แต่โดนสกัดดาวรุ่งเหตุโดนแฉแย่งผัวอีกแล้วคบใครก็ตรวจสอบดีๆผู้ชายบอกเลิกกับแฟนนานแล้วก็ต้องเช็คหลักฐานอีกฝั่งก็ชัดอยู่แต่ยังไม่เชื่อ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ต่อมาได้โพสต์ว่าเคสของกระต่ายเจ็ดปีแพ้เจ็ดวันถูกบอกเลิกไร้เหตุผลปลายเดือนมีนาคมผู้ชายบอกกระต่ายว่าจบจากแฟนแล้วเรื่องนี้กระต่ายผิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เช็คไปเชื่อผู้ชายผู้ชายก็ควรไปเคลียร์กับแฟนให้แมนแมนพร้อมระบุตรงๆว่าแฟนเก่าของผู้ชายชื่ออีฟส่วนหนุ่มรายดังกล่าวคือทอนเกียรติศักดิ์คู่จิ้นสาวกระต่ายที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยๆซึ่งกระต่ายกับทอนเคยออกมาแก้ข่าวแบบเขินๆในเดือนมีนาคมว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน ล่าสุดฝั่งทอนได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้โดยยอมรับว่าเคยมีอดีตแต่ตอนนี้ได้เลิกรากับแฟนเก่าสักพักแล้วแยกกันเพราะไปต่อไม่ไหวจบกันด้วยดีไม่ขอลงรายละเอียดเพราะให้เกียรติฝ่ายหญิงไม่อยากให้เอาคนอื่นมาเกี่ยวถูกปั่นก็มีความรู้สึกและเสียใจ ขอบคุณทุกคนที่ยัง support อย่างไรก็ตามครั้งหนึ่งทอนเคยได้ตอบชาวเน็ตที่พูดถึงกรณีหน้าตาว่าเจ้าตัวเหมือนแฟนเก่าของสาวกระต่ายซึ่งก็คือครูไพบูลย์แสงเดือนโดยเผยว่าให้เอามีดมาแทงตนเถอะ ทำคนเข้าไปเม้นกันสนั่น ทั้งนี้เมื่อช่วงเดือนเมษายนทอนออกมาประกาศโสดแต่ยังมีแชทหลุดเหมือนเคลียร์กันยังไม่ลงตัวล่าสุดออกมาชี้แจงว่าตัวเองกับแฟนเก่าได้เลิกลากันแล้วและตนเองเป็นคนขอเลิกลาเองขอยอมรับผิดในการเลิกกันครั้งนี้ไม่ได้จบลงด้วยดีเท่าไหร่แต่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการมีมือที่สามแต่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ตามเส้นทางความฝัน ขณะที่ครูไพบูลย์อดีตสามีของกระต่ายออกมาเคลื่อนไหวหลังมีกระแสข่าวโพสต์ข้อความว่า กลิ่นใหม่เธอบอกว่ามันเย้ายวน ชวนให้หลงไหลเคลิ้มไปกลิ่นเก่ามันเลยหมดความหมายเพราะสุดท้ายก็ต้องแพ้ให้กับของใหม่ อย่างไรก็ตามคงต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งว่าสรุปทั้งคู่มีซัมติงกันอย่างที่เขาว่าหรือไม่ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆกราบขอบพระคุณ